ไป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  ไปไปไปที่ไป ไปเร็วไป
ลุกดิโจ
ไอเตอร์ก็วิ่งตามมา และก็ขอเข้ามาด้วย ผมเลยต้องให้เข้ามา และก็ปิดประตูเมรุ ความรู้สึกในนั้น คือยังอุ่นๆอยู่เลยครับ ในระหว่างที่ซ่อนอยู่ ผ่านไปสัก5 นาที ผมรู้สึกแปลกๆบอกไม่ถูกครับ เหมือนข้างในนี้ ไม่ได้มีเพียงผม กับไอ้เตอแค่2 คน เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ผมเสียวสันหลังวาบ
ว้าว
ผมหันไปมองไอ้เตอ
เต๋อ
ผมเห็นมันกำลังเอามือไปคุ้ยเขี่ยพื้น ขี้เถ้าขี้ผง เหมือนหาอะไรสักอย่าง และมันก็ไปคุ้ยเจอลูกกลมๆเงาๆคืออะไรก็ไม่รู้ มันเห็นว่าแปลกดี เลยเก็บใส่กระเป๋าไป
มาดม
จากนั้น ผมก็เริ่มรู้สึกอึดอัด
ปิดได้แล้วไอ้เหี้ยหลอนไอ้สัตว์
เหมือนมีคนนั่งเบียดอยู่
ปิดปิด
เคยฟังแล้วเรื่องเนี้ย
ไม่น่าหยิบมาเลย
มันมีเรื่องหนึ่งเว้ยที่หลอนกว่าเนี้ยกูจำได้ที่กูฟัง
ใช่เรื่องไม่น่าหยิบมาเลย
The Ghost นะมันมีเรื่องเด็กเด็กเด็กคนหนึ่งที่ไปเมนอะไปเมนแล้วไปเก็บกระดูกมามั้ง เคยฟังป่ะ
แล้วไอ้อันนี้ไม่ต่างจากตรงไหนอ่ะอันนี้ก็เก็บของมาเหมือนกัน
อันนี้เลยครับอันนี้เลยครับ
ใช่นี้ป่ะเรื่องเดียวกันใช่ป่ะ
เออ
ใช่ครับ
เออ
ที่เป็นเด็ก
ใช่ครับ
นี่แหละ
อ่าใช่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 ที่เป็นเด็กแล้วมันมีเพื่อนอะเออใช่ไอ้เหี้ยโคตรหลอนไอ้สัตว์อันเนี้ย
แล้วสุดท้ายมันตายอ่ะ
หลอนจริง
เราไปเที่ยวกันเราฝั่งอันนี้ไหมครับ
กูว่าจะเปิดตอนเปิดกระจกไอ้นี่อยู่นะตอนที่บนเขาอะ
เอาเถอะ เปิดวัดซัดพี่อ่ะจริงๆไม่สนในนะผมพี่นั่งอยู่ว่าซัดเข้าที่กรามเลยอ่ะจะปิดไม่ปิดบักบักบัก
<laughs> ไอ้สันอติสันรุ่นใหญ่วะไอ้จู
สารกว่าจะปิดอ่ะ เออซัดหมดอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูหยิบในลิ้นชักแป๊บนึง ต้องให้สลบนะไอ้สัตว์ แล้วใครขับรถต่อเรียบร้อยรถตกไอ้เหี้ย
ไม่มี ไม่มีรถไหล
มึงไม่ต้องปักปักหรอกหมัดเดียวน่าจะสลบแล้วแหละ
พีเอสปิดพีเอสปิด
ไม่ปิด
ตอนเนาะตอนมีเนาะตอนขึ้นเขาช่วงแรกอะเนาะไม่มีไฟเลยอะ แล้วถ้าพี่เปิดอันนี้ก็สาบานเลยอะไอ้ตีซัดหน้าพี่แน่ เอาให้หน้าแตกอะ จริงๆ แม่งตอนขึ้นเขาไม่มีไฟและแบบทางขึ้นอย่างเปี่ยวสองข้างทางไม่ป่าหมด
เอออันนี้ นะ
ไม่กูไม่
ดีนะผมหลับ
ได้กลัวเลยนะ เชื่อปะ พี่ไม่มีความกลัวเลย
เออ
กูกลัวอย่างเดียวคือเบรกไหม พวกมึงเป็นคนนั่งไงกูกลัวเบรกไหมแล้วรถจะมีปัญหา
และ แล้วพี่เปิดหน้าต่างแล้วไม่เปิดของคนตัวเองคนเดียวด้วยนะเปิดให้หมดทุกคนเลยอ่ะเพื่ออะไรก็ไม่รู้คนอื่นเขาไม่ได้อยากโดนลมอย่างพี่นะไอ้ตีดอดูดิลองดูดิมึงลองดูข้างทางดิไม่อยากดูเลยอ่ะในฐานะก็อยากจะพูดกูไม่อยากดูเลยพี่
ไม่แล้วทำไมไม่พูดเราแล้วทำไมไม่พูดล่ะ
โอ้ก็เปิดก็ได้พี่ลมก็เย็นดีเนาะ
ไม่แล้วทำไมไม่พูดล่ะ
ก็ไม่รู้หรอก็เกรงใจหรอ บอกว่าในใจบอกไม่อยากดูเลยพี่มองไม่เห็นอะไรเลย
พวกมึงก็อยู่กันต้องสามคนแล้วไม่พูดอ่ะเมียกูก็ไม่เห็นพูดอะไรเลยเมียกูคง
หลับหมดแจ็คเซิ
ผมหลับ
สนุกอ่ะ
ร์กหลับหมด
ผมหลับผมหลับ
เหลือตีเหลือโตเดียวอ่ะตีหนึ่งโตอ่ะ
แต่ตอนที่กลัวที่สุดอ่ะ คือทางไอ้นี่ไว้ทางปิดกลัวมันจะไปไม่ได้ไงไปต่อไม่ได้แล้วต้องวนกลับอีกแล้วไม่ได้กินหมูกระทะกลัวแค่นั้นเลย
ใช่ใช่ ใช่
และกลัวที่สุดคือตามหลังกระบะ ที่กระบะมันเปิดไฟให้อ่ะไอ้เหี้ยกลัวมากอ่ะกลัวโดนหลุมไม่สัตว์
กลัวอะไรไปเกี่ยวกับรถเนาะไอ้ตีไม่ได้กลัวอะไรเกี่ยวกับรถเลยสักนิด
ก็บอกแล้วว่าให้จอดลงไปช่วยเขาตอนนั้นน่ะก็ไม่มีใครฟังกู
แล้วอยากวังเวงตอนเรียกก็ไม่มีใครออกมา เนาะ
กูเห็นเขาอยู่แล้วเขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่ก็เลยถามเขา เขาน่าจะไม่ตอบเราเพราะเขาคุยโทรศัพท์อยู่
ผมไม่เห็นเลย
เขาก็น่าจะกลัวเราด้วยแหละไม่ใช่แค่เรากลัวเขาหรอก
ไอ้แจ็คเดี๋ยว เราหาเรื่องนั้นนะ
ไอ้โจมันอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ โคตรนาน
พระธุดงค์นะแจ็ค
อะไรครับ
อยู่ไหนมึงอะถึงยัง
เออพระธุดงค์ก็ได้นะ
ครับ
ถึงยัง
ทำไมจะไปนั่งสมาธิเหรอ
อือฮะใช่
โอเคอยู่ตรงไหนละพร้อมแล้วโทรมา แล้วพูดว่า
ครับ
กูไม่รู้
อือฮึ
พูดว่ากูไม่รู้แค่นั้นอะแสดงว่าพร้อมแล้ว
ครับ
เรียบร้อยไอ้โจเอาตำรวจขึ้นไปเขามาแล้วจับเราหมดเลย
อืม
ใช่เรียบร้อย
รวบสี่ห้าชายฉกรรจ์
โดนไปคนละ1 วัน
<laughs>
ไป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  ไปไปไปที่ไป ไปเร็วไป
ลุกดิโจ
เฮ้ยพี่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 ซ้ายมือซ้ายมือ
หยุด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  หยุด
โอ้โห
หยุดไอ้นั่นน่ะอย่ายิงทุบตายนะเว้ยอย่ายิง
เยอะ
อย่ายิงอย่าปล่อยปล่อย
อ๋ออ๋อ ครับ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 เยอะอ๋ออ๋อยอมแล้วครับยอมแล้วเยอะ
คุกเข่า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 
ผมครับผมครับผม
เออง่ายๆอย่างนี้หน่อย
โอ้
เอาวอออกมาก่อน
ครับครับ
ปิดวอลปิดเครื่องสื่อสารทุกชนิด
ปิดแล้วครับปิดแล้วปิดแล้ว
แต่อย่าลืมเพย์สปิทแล้วกัน
เหลี่ยมจริงๆพาผมเดินสักไกลเลยนะคุณตำรวจ
เอาไปพูดกับมันดิ
พวกคุณ
อ่า
โอ้
คุณลุงครับ
อ่า
คือสายตาผมตอนเนี้ยเหมือนคนตาบอดเลยครับ
อ่า
ต้องมีคนนำพาผมไป
ใครได้นำพาอุ้มมันหน่อยดิ
ไปที่ไหน
ใช้แพดยังไงวะทุกคน
ไม่ต้องพูดอะไรละ
ใช้แพดยังไงวะ
ทีนี้นะ
ได้ยินอยู่ปะ
ใช้แพดยังไงวะ
ใจไหม
ครับครับครับผมครับผมโอ้
จอ
ทดลองไหวไหมทดลอง
ครับ
เอาไงวันเด
เอ๊ะคนที่รอดอ่ะลุง
อืม
อยู่ตรงหน้าผมหรือเปล่า
โย เรียกขยับมาเดินตรงมาเดินตรงมา
คุณก๊อตใช่ไหม
เดินตรงมา
ก็ไม่ได้ก็ลองสลบครับลองสลบ
เดินตรงมาโจเดินตรงมาเดินมาเออเดินมาเดินไปอีกพอหยุดหยุดหยุดนี่แหละ
ครับ เขาอยู่หน้าผมใช่ไหม
ใจ
คุณเกษม
เอ้ยคุณจำผมไม่ได้จริงๆเหรอ
ผมเสียงคุณคุ้นๆนะ
เขาจะรู้จักไหมครับ
คุณรู้หรือเปล่าว่าผมเป็นใครอ่ะ
แล้วคุณชื่ออะไรครับเนี่ยถ้าคุณ ไม่ได้ชื่อเกษม
พวกคุณนี่มันโง่จริงๆนะเอาจริง จำแม้แต่กระทั่งเสียงผมไม่ได้เลยเหรอ
เสียงคุณคุ้นมากเลยอ่ะเหมือนตำรวจเก่าคนหนึ่งอะครับที่เขาเสียชีวิตไปแล้วอะ
เหรอครับ เขาชื่ออะไรนะครับจำชื่อเขาได้ไหม
จำได้ครับคือเรื่องเนี้ยผมไม่ได้เจอเองนะแต่เหมือนพี่เม้งเขาเล่าให้ฟังอะผบเขาบอกว่ามีตำรวจคนหนึ่งอะชื่อโจเซฟ
อ๋อ
แล้วเขา ผมมาเข้ามาที่หลังอะเขาเล่าวีรกรรมของเขาไว้อยู่อะ
อืมคุณไม่ได้ไปเซิร์งใช่ไหม
ไม่ครับไม่ได้เสริมมีพี่มีรองก๊อตอะครับน่าจะทันอยู่ แต่พี่เม้งเขาก็เล่าให้ฟังอยู่
แต่ในเมื่อ ครับ ผมไม่สนหรอก แต่ในเมื่อคุณมีตาตำรวจอยู่ตรงหน้าอกอ่ะผมรอทุกคนน่ะตอนเนี้ย คุณรู้ป่าวว่าตอนเนี้ยคุณทำอะไร คุณโดนล่อมาคุณรู้หรือยังตอนเนี้ย
รู้แล้วครับโอ้โห
ครับ
วอตำรวจอะไรอ่ะ
นี่ยังดีนะว่าเม้งไม่อยู่อ่ะ
วอ วอหนึ่งครับวอหนึ่งครับ ใช่พี่เม้งวันนี้พี่เม้ง
เข้าไม่ได้ลุงต้องเป็นตำรวจ
ลางานครับ
โชคดีไปแต่ไม่เป็นไร ผมอ่ะเคยโดนมาแล้วลูกน้อง
เข้าได้กูจะเข้าอยู่
ใช่เหรอ
โดนแต่ตัวผมรอดอ่ะผมเข้าใจความรู้สึกนะ
แล้ว อย่างนี้คือ คุณคือโจเซฟเหรอ
ผมก็พูดเกริ่นมาขนาดนี้แล้วคุณก็น่าจะรู้นะ
อ้าวแล้วคุณไม่ได้เสียชีวิตอย่างที่พี่เม้งเขาบอกเหรอ
ทุกอย่างอ่ะมันเป็นแผนของผมที่ผมคิดไปแล้วเว้ย พวกตำรวจอย่างคุณน่ะผมไม่ใส่ใจหรอกกับไอ้แค่ ตำรวจ ไร้ประโยชน์คนหนึ่งเสียชีวิตไป คุณก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
เห็นพี่เม้งก็เล่าว่าคุณ
ไอ้โอยไม่นี่ตัวดีเลย มาเซิร์งเลยเซิร์งอยู่ในวงเลย ตีกลองมีตีกลองตีกลองด้วย
เคลียร์เปล่า
แต่เนี่ย
จับได้แล้วครับ
คุณ
ตอนนี้เคลียร์แล้วครับกะลา
ไปก่อน
รถหลุดแล้วนะ
ตำรวจจะไม่รู้เรื่องพวกเราเว้ย
เพื่อนคุณน่ะไม่รอดแน่นอน
ไม่รู้อ่ะใครไม่ล็อกอ่ะมาเฟีย
นี่จะเป็นการล้างแค้น
มันตกที่
เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการล้างแค้น
ไอ้เซิร์ฟเอาใครเอา
คันเดียวหลุดคันเดียว
ใครเอาวอลมาส่งให้ตำรวจคืนดิ
ไล่ไม่ทัน
ให้ตำรวจคนที่ไอ้นี่อยู่อ่ะ
อ้าวแล้วรถเรีย
เดี๋ยวถ้ามันถามมาก็ตอบเขาบอกว่าไม่มีอะไร
รถลีจอดอยู่กาลาดอ่ะ
ครับผม
ไม่เนี่ย
คุณตำรวจอ่ะจัดการเรียบร้อยเลย
ยังไม่มีใครถามฟังวอเปิดวอทิ้งไว้
คุณรู้หรือเปล่าว่าสอนอคุณมันเน่าเฟะขนาดไหน
ไม่นะผม
คุณรู้ไหมว่า
พอผมเข้ามาผมก็พยายามปรับปรุงนะ
ทิ้งศพ
ตอนเนี้ย
แล้วคุณรู้ไหมว่า ตอนที่ผมเป็น รองเนี่ย
ครับ
รู้หรือเปล่าว่า สกปรกขนาดไหนในสอนอรู้เปล่า แต่การกลั่นแกล้งกัน ดูถูกกันตอนที่ผมอยู่นะแต่ผมไม่รู้นะว่าใครโดนเหมือนผมหรือเปล่าแต่ตอนที่ผมอยู่นะตอนนั้นน่ะ ผมสัมผัสได้เลยว่าแต่ละคนคือแบบ เห็นประโยชน์ส่วนตัว คือแบบไม่สนใจ แม้กระทั่งผมเนี่ยนะตอนนั้นยศผมก็สูงนะ ไม่ค่อยมีคนสนใจ
ไอ้ฝากอะไรถึงผบ.หรือเปล่าโจเซฟฝากไปดิ
คือ ผมจะไม่ฆ่าคุณนะแต่เพื่อนคุณไม่รอดแน่นอนจะฝาก
เอาเด้
บอกไปถึงเม้งด้วยนะครับว่านี่แค่จุดเริ่มต้นจำเอาไว้ สิ่งที่เม้งได้ทำไว้กับผมอ่ะ คุณจะต้องรับ ชะตากรรมที่ตามมา
มึงบอกเลยถ้าเขามายุ่งกับมึงทำไงอ่ะ
ถ้ายังยุ่งกับผมนะ จบไม่สวยแน่ทั้งสอนออ่ะผมบอกเลย
แล้วลองก๊อตผมจะรอดไหมครับเนี่ย
ไม่รอด
แต่คุณรอด
แน่นอนแต่คุณน่ะรอด
ไม่นอนอยู่กับผมแล้วครับ
บอก กรมตำรวจเลย ผมมาแล้ว กลับมาแล้ว comeback เจอกันแน่ แต่ว่า เห็นแล้วมันก็หมั่นไส้
ตอนนี้ผมยืนได้ไหมครับ
ไม่ได้
ครับผม
เข้าไปก่อน เอ้ยไม่มีใครวอลมาถามเลยเหรอว่าแบบเงียบๆไปอย่างเงี้ย
ไม่มีกูฟังอยู่
เนี่ยนะครับเห็นไหม ผมบอกแล้ว สอนอ่ะ คือถ้ามีคนหายไปก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าใคร
ส่วนมากไม่ทำงานกันหรอกตำรวจอ่ะคุยกับผู้หญิง
สาวหรือเปล่า
เห็นประจำเลย
วอไม่ค่อยเปิด
ใช่
ตอนเชื่อไหมตอนผมเป็นตำรวจเนี่ย
บนเขาเป็นไงบ้างเอ่ยที่ขึ้นไปอ่ะ
ต่อไปบนเขาเป็นไงบ้างต่อไป
ลองก๊อตสลบครับ
เฮ้ยกูให้มึงเอาไอสัตว์ไม่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
ลุง
เฮ้ย
ฮัลโหลโอเค
ยังไง
ได้ยินเปล่า
กระทืบเนี่ย
ตอบดี
ๆเป็นไรศพอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ผมอยู่กับลองก๊อตครับ บอกไป
พูดดี
ผมอยู่กับลองก๊อตครับผมอยู่กับลองก๊อตแล้วผมอยู่กับลองก๊อตครับ
แล้วมีอะไรบ้าง
ครับพี่
เขางีบหลับ
งีบ
เขา ง่วงนอน งีบหลับ
แล้วไม่กลับมาแล้วไหนมาเข้าเมืองอ่ะ
กัดพูดมันธรรมชาติอ่ะ
เขาถามว่าทำไมไม่เข้าเมือง กำลังไปส่งโรงพยาบาล
กำลังไปส่งโรงพยาบาลกำลังไปส่งโรงพยาบาล
ดี
ฮะ
โอเคโอเคโอเค
พวกคุณจะให้ผมบอกอย่างนี้จริงๆเหรอ
ทำไมอ่ะ
พวกคุณกำลังทำผิดนะ
แล้วไงต่อ
อีกนานไหม
ไง
เคสในเมืองมีทะเลาะวิวาทกันด้วย
สิ่งที่ผมโดนมามันหนักกว่านี้เยอะคุณตำรวจ
ตอบตำรวจไปผมกำลังคุยธุระกับรองก๊อฟครับมีปัญหาส่วนตัวนิดหน่อย
เดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับรองก๊อฟแป๊บนึงนะ
โอเคโอเค
ในเมืองรอสักครู่
เชี่ยผมว่าไม่ได้แน่นอนเลยสัตว์ว่าไม่ได้แน่นอน
ว่ามันแปลกๆว่ะลุง
งั้นมึงก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนน่ะตำรวจต้องเยอะนะมึงดูเดี๋ยวถ้ามึงจะเอาไอ้คนนี้อีกคนหนึ่งนะไอ้โจ
มันเหลี่ยมอ่ะ ไม่รู้ว่ามันล่อเราหรือเปล่าจากที่ผมเคยเป็นตำรวจอ่ะ
คุณโจเซฟผมก็ไม่ได้มีความแค้นอะไรนะผมเป็นรุ่นน้องของคุณอีกทีนะ
คุณอย่าพูดเยอะเลย เมื่อกี้คุณก่อนขึ้นมาคุณลุงเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะขึ้นมาเนี่ยเขาได้แจ้งลูกน้องไปแล้วว่าเนี่ยขึ้นมาจุดนี้อ่ะถ้าเกิดเขาไม่ตอบหรือไงเนี่ย
เขาตอบไปแล้วเขาตอบไปแล้ว
ตามมา
แต่ผมตอบไปแล้วเขาน่าจะไม่ขึ้นมาแล้วล่ะ
กูว่าน่าจะขึ้น
คุณนี่มันเหลี่ยมจริงนะ
มันเป็นมาตรการนะคุณโจเซฟ
ผมเข้าใจ
เฮ้ยมีทางที่เราจะหนีรอดไหมวะ ลองคิดดิไอ้เซิร์ก
รอดลุง
ผมว่ามันเป็นเพราะระเบิดไอ้เตาเล่นกันนี่แหละเลยค้างเหล็กเนี่ย
สองคัน
ที่ไหนที่เนี่ยเหรอ
ตายไปละ
ถ้า GPS ก็ต้องบนเนี้ย
นอกเมืองคันในเมืองคัน
โจเซฟว่าไง
นะลุง
มึงว่าไง
จะเอาไงกับมันใช่ไหม
ใช่
ใจผมก็อยากทรมานมันนะแต่ไม่อยากให้มันตายอ่ะอยากให้มันบอกไอ้เม้งอ่ะ
อืม
แต่ถ้าปล่อยไปเลยผมว่ายังไงมันก็ต้องแจ้ง
อืม
ว่าเพื่อนมันโดน
แล้วจะเอายังไงดี
ผมไม่เห็นพวกคุณอ่ะที่เหลือผมเห็นแค่โจเซฟคนเดียวอ่ะ
แล้วจะเอาไงกับมันดี โจ
ว่าเรา ถีบเขาตกเขาไปให้มันจบๆไปดีกว่าไหมลุง เดี๋ยวมันจะบานปลาย
อืม
แล้วเดี๋ยวเรื่องเม้งอ่ะ เดี๋ยวผมไปจัดการอีกทีเอง
เฮ้ยแล้วรถล็อกป่ะ
ผมว่าไม่ยากหรอกผมรู้จัก
รถล็อกไหม
รถล็อกครับรถล็อกครับรถล็อก
เม้งมา
รถใคร
รถ ลองครับ
อืมฮึ
อยู่นู่นเลยครับตีนเขา
รถอารถอา
รถไอ SUV ครับ
อืม
SUV
เฮ้ยโจเซฟกูมีกิจกรรมให้เล่นด้วย ล่ากระต่ายกันดีกว่า
ครับลุง ล่ากระต่ายเหรอมันคือยังไงครับลุง
เออ
คุณตำรวจถ้าผมให้โอกาสคุณวิ่งหนีอ่ะคุณคิดว่าคุณวิ่งหนีได้ป่ะ
ได้ ไหมได้ครับแต่คุณจะเป็น คนล่ากระต่ายเหรอ
ผมจะเป็นคนล่าเพราะผมคือหมาป่าและคุณคือกระต่าย
ผมจะกระชากเนื้อคุณน่ะ
โอ้
แล้วก็เคี้ยวเป็นขนมเป็นเลเลย
เฮ้ยถืออาวุธดิ
บอกผมใช่ไหม
ไม่ผมบอกพวกผมสิ
โอ้โห
โจมึงคิดว่ายังไงดีต่อ
แล้วก็น่าสนใจนะเทศกาลล่ากระต่ายของ
คุณ
อืม
ลุงเนี่ย ให้เขาวิ่งใช่ไหม
คุณเสื้อลายพรางทั้งหลาย
แล้วเราก็ไล่ตีเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คุณ
อืม
อืผมว่ามันเป็นวิธีการที่แบบทรมานมากเลยผมชอบนะ ลุง
งั้นก็ เปิดก่อนได้เปรียบครับ
เอางี้ เอาไปทุกคนล่ากระต่ายไป ไปเร็วล่ากระต่ายไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
รอตรงนี้นะลุง สายตาผมไม่ค่อยดีอ่ะ
เออเอ้ยใครได้อุ้มไอ้โจดิใครอุ้มไอ้โจคนหนึ่ง
รอตรงนี้แล้วกันครับ เอออุ้มผมก็ได้อุ้มผมก็ได้
ขึ้นไปอุ้มไอ้โจคนหนึ่งดิ ไปล่ามันดิไอ้สัตว์
มีคนตกเขาตายหนึ่ง
เร็ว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 ล่ามันแล้วเร็วเร็ว ทุบเร็วทุบเร็วทุบได้แล้วข้างหน้าทุบได้หรือเปล่า ทุบไปแล้วไม่โดนอุ้ยกระโดดเอากระโดดไปแล้วไปเร็วไปเร็วมันกระโดดไปแล้ว กระโดดไปไหนแล้วตี
เรียบร้อยแล้วตายแล้ว
เย้ปะ เอาศพมันมาปะ
เป็นไงเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยเรียบร้อยมันวิ่งหนีแล้วมันกระโดดตกลงไป ใครตายบ้างเพื่อนเราตายปะ ไปเตรียมตัวหนี
โอ้ยสะใจเว้ย
เฮ้ยเราเอารถมาไม่พอนะเนี่ยมึงจะหนีรอดเหรอ
ก๊อตยังอยู่ไหมเอ่ย
เฮ้ยกูได้ยินเสียงวิทยุแล้วเขามันไม่ตอบแล้วแสดงว่าเราต้องรีบหนีละ
อ๋อครับมีจุดอยู่กด GPS ขึ้นบนเขาโคเคนไหม
เอาส่งมาได้ไงอ่ะ
เราต้องรีบหนีแล้วเราต้องรีบหนีแล้ว เราต้องรีบหนีด่วนๆเลย
เอาแค่ขับ
แผนการหนีทำไงแผนการหนีทำไง
เอาข้างนอกคนหนึ่งเดี๋ยวผมเล่นในเมืองเองลุง
เออ
โอเค
ต้องไปเปลี่ยนรถก่อน
คันนี้เสียแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูขับเองไอ้สัตว์ ไอ้โจขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งขึ้นทางนั้นโจ ลงก่อน แป๊บนึง
สายตาภาพ
ขึ้นมา
ลำบากนะครับเนี่ย
ต่อโถมของโอเคเลยครับจุดก๊อตกิฟ
ไอหาจุดเคจุดก๊อตกิฟเลยถมเลย
โถมแล้วโถมแล้วโถมแล้ว
พี่เขาโดนอะไรอ่ะ
ดูว่าของโอเคแล้วเงียบหายไปเลยแล้วถาม
กูต้องเก็บวิทยุ
กำลังไป
คุณรีบกลับมาคุณรีบกลับมาไปประชาชน
กูต้องเก็บวิทยุไอ้เหี้ยไม่วิทยุแม่งดังในหัวกูชิบหายเลยเนี่ย
ก็โดนไปด้วย
ก็โดนทุบเหรอ
กำลังไปรับ
ไม่รู้อ่ะคือเมื่อกี้มันบอกมีประชาชนแจ้งใช่ไหม
หลักเลละ
ประชาชนแจ้งปุ๊บเคกับก๊อตกิฟเลยไปตรวจตามประชาชน
ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย
แล้วก็เมื่อกี้วอถามแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเสียงโคตรดังเลย
อยู่ดีก็ลองวอถามอีกรอบว่าเสร็จได้ยังใช้เข้าเมืองก็ไม่ตอบนะ
โอเคโอเคกำลังไปครับ
ก็กิฟกับจุดเคเลย
ตีต้องขับตีต้องขับ ตีต้องขับบนเขามึงเก่ง ไหวไหมน้องชาย
รถคันนี้ไม่รู้เลยอ่ะ
ที่ซ่อมเลขอะไรมึงเลขอะไร
มีที่ซ่อมมีเต็มแล้ว
เซิร์ฟมันไปเล่นในเมืองให้
แล้วเกาะไม่มีอ่ะ
เกาะมีเกาะมี เกาะสี่เกาะสี่เลย เที่ยโคตรวุ่นวายวิทยุตำรวจอ่ะ
เหรอ
ซ่อมก่อนทีไหมเดี๋ยวกูซ่อมให้ โจลง
แต่มันต้องมีรถเปลี่ยนนะอยากให้คนเอารถมาเปลี่ยนจัง
มึงต้องลงไปล่างเขาให้กูอ่ะแล้วกูไปเอาดอทมาให้อ่ะดอทกูหนีตำรวจได้อ่ะ
ไม่ได้อ่ะถ้าหนีแบบดอทมันสำหรับคนที่แบบเป็นประชาชน ลงขึ้นก่อน เดี๋ยวพัง
มึงต้องส่งกูข้างล่างอ่ะตีกูต้องไปเอารถอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ได้ แล้วส่งมาให้อัวโอเคปะ
มึงต้องลงเขาซ้ายไปเลยเนี่ยมึงต้องลงเขาซ้ายไปเลยอะ
เหินไปเลยนะ ได้
เนี่ยเหินไปได้
ว้าว
ไอ้เหี้ยระเบิดไปเนี่ย สัตว์ได้เสียวท้อง
ตอนเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่ไอ้ตีอะคว่ำ
หายละ
ต้นไม้
ไม่ได้
เอา เหี้ยเจ็บสัตว์
พังไหมเนี่ยขึ้นแล้วด้วย
พัง ตีซ่อมรถก่อนดอกนึงเผื่อตำรวจมาข้างหน้า
มึงซ่อมไม่หมดเลย
ไอ้โจเห็นพื้นยัง
ไม่เห็นเลยครับลุง ตอนนี้
แล้วมึงขึ้นรถได้ไงเนี่ย
ผมเหมือนตาบอดอ่ะผมเห็นรถครับเห็นรถตอนนี้รถกำลังปีนไต่บนอากาศอ่ะ
ไป เต๋
ที่ผมเห็นตอนเนี้ย
ลุงขับไปเลยลุงขับไปเลย
ขึ้นมา
ไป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 เปลี่ยนรถ ยังไงเราก็ต้องเอาเอ๋อได้เลยใช่ปะ
ใช่
ใช่แล้ว
ไม่ข้างหลังดิที่เบิกอ่ะ
มีเหรอ
มีโอ้โหเจอตลอดละ
ชิป
เขีย
รู้
โจพูดกับมันเดี๋ยวจะเอาไปโรงพยาบาล
ปล่อยเดี๋ยวนี้ครับผม
จะเอาโรงพยาบาล
เอาไปโรงพยาบาลคุณตำรวจ เอาไปโรงพยาบาล
อะไรพวกนี้
ที่เบิกอยู่ไหนเต๋
ขวานี่ไงเบิกได้ไม่หรอ
อันนั้นเบิกเรือโอ้โหไอสัตว์เอ้ย
เนี่ยมันมีคนยืนอยู่นะเบิกไม่ได้หรออ๋อที่ซ่อม
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ส้นตีน ขึ้นไปของเขาเลยไปแล้วเปลี่ยนคน จะจัดให้ โอ้ พี่ชนเลยเหรอ ขึ้นไปนี่ยากหน่อยนี่ง่ายไป ถ้าอยากเอาให้มันเออเลยอ่ะ ต้องเรือด้วยนะลุง แต่เรือก็ไม่เล่นกันนี่หว่า
ก็เรียเดี๋ยวเขามีฮอหรือเปล่าอันนี้
มันต้องเอาหอชนเรือคิดดูดิความยากมัน ประมาณนั้นอ่ะลุงจะลงตรงนี้เหรอ
ลงไม่ได้ กูขึ้นมาเฉย
ไหวไหวไหว ลุงไหวเชื่อว่า แค่หาจังหวะสับคนอ่ะ โอ้ยว้าว รถมันตามมาอยู่มันชนรถมันชนรถมันชนตามมาแล้ว
ตีแล้ว ตีมาไอ้เหี้ยแป๊บนึง โดนเร็ว ไอ้ตีเอาศพดิ ตีเร็ว เออสวย
ลงรถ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 
ตัว
ได้ตัว2คนครับผม
ไปผมรักตัว
สวยตี ไปยัง ตีไปยัง เอาไอ้ตีโดนไอ้สัตว์เอ้ย ไม่น่าเปลี่ยนเลยเฮียเอ้ย ไม่ตีมันเซียนเข่าไงมันต้องเปลี่ยนให้ตีขาบ นอกนั้นไม่ได้